สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ เบิ่งหมวกแต่คือ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ จักหน่อยมันน่ะบังหน้ากันเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยนี่ค่ะ เบิ่ง คลิปนี้เอื้อยนภาเอ็ดเตอจ้า นั่งอยู่นำสวนหลังเฮือนเด้อ มา เอื้อยนภามากินอันดื่มกาแฟ แล้วก็ใส่ครีม คิดอยากกินค่ะ มา นี่บ่ค่ะ ครีมกระป๋องนี่ค่ะ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ อากาศดีแล้ว มีความรู้สึกว่าอยากกินมันๆ เลย ฟังเสียงบีบครีมเอาก่อนเนาะนี่ นี่จ้า กาแฟดำแล้วก็บีบครีมอันนี้เสิร์ฟเลยค่ะ ครีมกระป๋องนี่ค่ะ เพิ่นตีให้เรียบร้อย หน้าตาเพิ่นก็จะเป็นอย่างนี้เด้อจ้า นี่จ้า นี่ก็กาแฟ พริกกาแฟกับพริกครีมค่ะ นี่ค่ะ แซ่บแล้วบัดนี้ค่ะ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ มากินนั้นแซ่บๆ หอมมันเด้อค่ะนี่ หอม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  แล้วก็มันๆ มา นำกันเด้อจ้าเด้อ มีแฮงค่ะ หอมหอม มา เหิงๆ จั่งกินก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็กวาดสวนหลังเฮือนเมื่อกี้นี่ค่ะ แล้วเมื่อกี้นี่ เอื้อยก็เลยเอาขยะไปถิ่ม ทีแรกหั้นเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ เอื้อยก็อัดคลิปเนาะค่ะเนาะ เอื้อยอัดคลิปลงแล้ว แล้วเอื้อยก็เลยหลง เอื้อยเลยไปกดลงโหลด อัปโหลดหั้นนะ เอื้อยก็ไปกดลง ก็ทำคุเทื่อเด้ล่ะค่ะ เทื่อนี้มันคือซ้าแท้ว่า คิดนำเจอ เหิงๆ เกือบ 3 ชั่วโมงค่ะ เอื้อยเลยบ่ได้อัดตะเหลือเลย เอื้อยก็เลยเพิ่งมาแล้วเมื่อกี้นี่ แปลกค่ะ เอื้อยว่าเอื้อยต้องไปเบิ่งเครื่องมือถือเอื้อยว่ามันเต็มส่วนเหลือสินี่ซะบ่ เอื้อยว่า ซ้าๆ ค่ะ เอื้อยก็เลย เอ้า มือถือก็บ่แม่นมือถือเก่าเนาะค่ะเนาะ มือถือใหม่ก็เพิ่งต้นปีนี่เองที่เอื้อยซื้อใหม่อะ เอื้อยก็ เอ้า มันคือซ้าว่ะ บัดนี้เวลาเอื้อยกดเข้าไปแล้วเอื้อยอัปโหลด เอื้อยก็ทำประจำเนาะค่ะเนาะ เอ้า เอื้อยก็บ่ได้ไปกดปุ่มตะเหลือผิดนี่ล่ะ เอื้อยเลยมานึกเบิ่งว่า เออ เอื้อยไปกดปุ่มตะเหลือผิดอยู่บ่ หรือว่าบางเทื่อเฮาก็สะเพร่าเนาะค่ะเนาะ ความใจเร็วของคนนี่มันก็อยากเร็วๆ ซี้เนี่ยค่ะ กดปุ๊บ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 ซี้แล้ว คิดว่า แต่ว่าคิดนำเจอว่าบ่ได้ไปกดตะเหลือผิดเด้อค่ะ ก็เลยมานั่งท่าเพื่อว่าน่ะอัปโหลดเธอ ก็เลยคิดว่า โอ้ หรือว่าเฮาไปกดอย่างอื่น อัปโหลดเพิ่งนั้นแล้วค่ะ เพิ่งนั้นแล้วลงเมื่อกี้นี่ เอื้อยก็เลย โอ้ ว่า เอื้อยก็เลยบ่กล้าไปเอ็ดตะเหลือพันอีก เอื้อยก็เลยท่า เพราะเฮาย้าน คิดนำเจอ เพราะว่าย้านเครื่องเป็นตะเหลือเสีย ย้านมือถือ เกิดมือถือสต็อปเนาะค่ะเนาะ มันหยุด ก็เฮาก็งงเด้อค่ะ เพราะเอื้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดตะเหลือ เอื้อยก็ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดตะเหลือมันค่ะ เพราะว่าเอื้อยก็อัปโหลดพันลงอยู่มอบปั๊บๆ นะคะ แต่ว่าพันช้าช้าเลย แปลกปกติค่ะ เอื้อยก็งงเด้อค่ะนี่ อันนี้ยังใช้ให้ฟังค่ะ ใช้ว่าเฮ็ดตะเหลือแด่ พอดีก็เลยถ้าพันเหิงหลายก็เลยมากวาด มาทำความสะอาดอยู่หลังเฮือนเนี่ยค่ะ มาสวนหลังเฮือนเนี่ย ก็เลยมาเก็บได้ขยะกะคุหนึ่ง เบอไม้แห้ง เบอไม้เปียกค่ะ เอื้อยก็เลยเอาไปถิ่ม เอื้อยไปถิ่ม เอื้อยเลยมาเบิ่งเมื่อกี้นี่เลย เห็นพันว่าเหลืออยู่ 99 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยไปต้มกาแฟ เอา คันพันแล้ว เอื้อยน่ะมานั่งกินกาแฟกับครีมกับพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ อากาศพันดีได้ประมาณ 11 องศา ลมเบาๆ ซี้นี่ค่ะ จักหน่อยแดดพันก็ได้เหื่อไปตอนประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 พันก็แดดมันก็เหี่ย มันก็เป็นอากาศมืดๆ ครึ้มๆ เอื้อยเลยบอกว่า เออ มา พอดีค่ะ พอดีเอื้อยเห็นพันว่าพันอัปโหลดแล้ว แล้วเอื้อยก็เลย เอื้อยก็ยังบ่ได้เข้าไปเช็คเด้อค่ะ เอื้อยก็ถิ่มพันไว้ซั่นก่อน เอื้อยก็เลยมาอัดคลิปลงนี่ค่ะ มากินกาแฟกับครีมเนาะค่ะเนาะ แซ่บหอมมันค่ะ อ่ะ เอามันหมดซะแม่น่ะเนาะค่ะ กินมันหมดแล้วก็ได้ อ่ะ วันนี้เอื้อยก็น่ะไปเฮ็ดตะเหลืออย่างอื่นเนาะ คำสั้นก็จั่งคุยกันใหม่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ